ระอุโบสถวัดสุวรรณารามอะไรประมาณนี้เป็นต้น อ่ะต่อไปด้านวรรณกรรม ด้านวรรณกรรม ด้านวรรณกรรมก็ในสมัยรัชกาลที่2เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นยุคทองของวรรณกรรมในสมัยรัตนโกสินทร์เลยหมายความว่ามีทั้งงานพระราชนิพนธ์แล้วก็งาน วรรณกรรมของ กวีต่างๆที่แบบเก่งมากๆคือในช่วงรัชกาลที่2เนี่ยพวก วรรณกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเจริญมากรุ่งเรืองมากเลยในสมัยนั้นนะคะเพราะว่าคนก็นิยมคือบ้านเมืองค่อนข้างที่จะสงบจากลบราค่าฟันอะไรแล้วก็คนก็มักจะนิยม เขาเรียกว่าอะไรหาความบันเทิงหาความสำราญอะไรอย่างเงี้ยให้กับชีวิตก็เริ่มแต่ง เรื่องนิยายกาบกรโครงอะไรก็จะมีอยู่มากเลยในสมัยรัชกาลที่2และอีกทั้งรัชกาลที่2เนี่ยพระองค์ก็ทรงเป็นกวีด้วยแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะมีงานของพระมหากษัตริย์เนี่ยแล้วพระองค์ก็ให้การสนับสนุนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานที่มีชื่อเสียงมากที่สุดเลยนะคะในสมัยของรัชกาลที่2เนี่ยก็คือบทละครเรื่องอีเหนานั่นเองน้องๆรู้จักอีเหนาไหม อีเหนาที่มีแฟนชื่อบุษบาอ่ะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องมันเป็นเหมือนตำนานของชวาค่ะแล้วเขาก็เราได้รับอิทธิพลมาแล้วเราก็เหมือนเอามาเราก็เอามาดัดแปลงแล้วก็แต่งให้มันเป็นเรื่องที่มันใส่วัฒนธรรมไทยใส่อะไรเข้าไปแต่ก็จะยังมีกลิ่นอายของความเป็นชวาอยู่มากชวาก็คือตรงอินโดนีเซียนั่นเองนะคะ นั่นแหละก็คือแบบ อย่างชื่อหรือภาษาอะไรเงี้ยตรงเนี้ยมันก็เป็นเหมือนพอเรารับเอาวัฒนธรรมมาเนี่ย อีเหนาเนี่ยค่อนข้างที่จะซึมแทรกซึมอยู่ในหลายๆในหลายเรื่องของ สังคมไทยอาจจะเป็นทั้งเรื่อง พวกคำสำนวนคำพังเพยหรือว่า คำศัพท์บางคำเนี่ยส่วนใหญ่บางคำเนี่ยก็จะได้มาจาก เรื่องอีเหนานะคะ หรือว่าความเชื่ออะไรอย่างเงี้ย การปรับปรุงศิลปวัฒนธรรมให้ทันสมัยในรัชกาลที่5อ่ะก็พอมาถึงรัชกาลที่5ปุ๊บเนี่ยประเทศไทยก็เอาแต่ยึดอยุธยามานานแล้วก็เริ่มแบบ เฮ้ยมันเก่าไปแล้วอะคือศิลปะมันคือการสร้างสรรค์ก็ พอตอนรัชกาลที่5เนี่ยพระองค์ก็ทรงรับเอาวัฒนธรรมหรือว่าศิลปะจากทางต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาในเมืองไทยนะคะก็คือในด้านสถาปัตยกรรมเนี่ยก็จะเห็นได้เลย ใน ผลงานที่เห็นสำคัญสำคัญเลยก็คือพระที่นั่งอนันตสมาคมนั่นเองนะคะก็คือจะมีกลิ่นอายเป็นแบบตะวันตกนะคะก็คือแบบจะสร้างด้วยหินอ่อน เป็นศิลปะแบบตะวันตกคือ นำเอา ศิลปะ แบบตะวันตกเข้ามา อ่ะฮะนั่นแหละแล้วก็มีพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังนะคะ การก่อสร้างของ พระที่นั่งเนี่ยก็จะสร้างเป็นตึกที่มีลักษณะแบบศิลปะไทยผสมกับศิลปะ ตะวันตกอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปนะคะด้านวรรณกรรมในสมัย รัชกาลที่5นะคะก็จะโปรดเกล้าให้จัดตั้งหอสมุดวชิรยานขึ้น อันนี้น่าจำมีรัชกาลที่5มีหอสมุดวชิรยานนะ มีทำอะไร ก็คือ จัดตั้งขึ้นเนี่ยเป็นสถานที่ในการเก็บรวบรวมหนังสือแล้วก็เอกสารต่างๆ ที่ มีมาตั้งแต่สมัยก่อนเลยโบราณเลยแล้วก็แบบเก็บมาให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถึงแม้จะว่าจะมีตัวอักษรใช้ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะแต่ไม่ค่อยจดเพราะว่าคนไม่ค่อยรู้หนังสือคนที่จดก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกษัตริย์แล้วก็เป็นขุนนางชั้นสูงอะไรพวกนี้ที่ได้รู้จักเรียนหนังสือรู้จักการเขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพวกชาวบ้านหรือคนปกติอะไรเงี้ยไม่ค่อยจดไม่ค่อยบันทึกเพราะฉะนั้นหนังสือหรือพวกอะไรต่างๆที่มันเป็นหลักฐานทางลายลักษณ์อักษรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีน้อยไม่ค่อยเยอะอ่ะในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยในรัชกาลที่5เนี่ยพระองค์ก็ทรงเห็นว่า มันมีน้อยแล้วอะแต่ หลักฐานพวกนี้มันมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์มากเพราะมันค่อนข้างที่จะแบบไม่ต้องไปตีความคือเราสามารถรู้เรื่องราวได้ตรงๆเลยตามแบบตัวอักษรเลยใช่ไหมก็เลยจัดตั้งหอสมุดวชิรยานขึ้น ซึ่งหอสมุดนี้นะคะก็ พัฒนากลายมาเป็นหอสมุดแห่งชาติในปัจจุบันนั่นเอง ต่อไปด้านวัฒนธรรมประเพณีนะคะรัชกาลที่5ก็ทรงโปรดเกล้าให้เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมบางอย่างเนี่ยให้มันเหมาะสมกับยุคสมัยอย่างเช่นยกเลิกพิธีหมอบคลาน คือสมัยก่อนเนี่ย พวกขุนนางหรืออะไรพวกนี้เวลาที่จะเข้ามาเข้าเฝ้า พระมหากษัตริย์เนี่ยจะต้องหมอบคลานเข้ามาเลยนะคือไม่สามารถแบบเดินตัวตรงๆเข้ามาได้ ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เลยก็คือ เขาก็เลยแบบไม่เอาละหรือเวลาพูดกับพระมหากษัตริย์นี่ก็ต้องหมอบลงไปกับพื้นก้มหน้ามองหน้าพระมหากษัตริย์ไม่ได้แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันยังดูแบบ คือบางทีบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงบ้างเนาะถ้าสมมุติว่าเราก็ก้าวเข้ามาสู่ขั้นที่แบบ เราก็ไม่ได้เชื่อถึงขนาดนั้นแล้วว่าพระมหากษัตริย์นั้นเป็นเทวดาอวตารลงมาอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบความเชื่อนี้มันก็ถูกพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์หรือศาสตร์แขนงต่างๆแล้วมันก็การที่เราเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันเป็นสากลหรือให้มัน คล้ายคลึงกับประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยมันก็จะแสดงให้เห็นว่าเราพัฒนาแล้วเหมือนกันก็เลยเปลี่ยนนะคะจากวิธีการหมอบคลานเนี่ยมาเป็น นั่งเก้าอี้แทนนะคะเหมือนชาวตะวันตกที่เขาทำกันนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังยกเลิกทรงผมแบบมหาดไทยของราชการชายในราชสำนักนะคะแต่ว่า ให้เปลี่ยนนะคะ มาไว้ทรงผมสากลแบบฝรั่ง ก็คือเมื่อก่อนที่ผู้ชายเขาจะเป็นแบบ แสกกลางอ่ะใช่ไหมคือแหมมันก็โบราณไปไหมอะทรงนี้เขาก็ทำมากันหลายปีแล้วมันจะยิ่งทำให้รู้สึกว่าเราไม่เห็นเปลี่ยนเลยเราเป็นยังไงก็ยังเป็นเหมือนเดิมเหรอมันบางทีมันก็มองได้หลายมุมนะ เพราะบางครั้งเนี่ยเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอะความจริงมันก็เหมือนเป็นแฟชั่นอะแบบ น้องจะไปที่ทรงผมสั้นแบบอยู่ประถมไปตลอดชีวิตจนโตขึ้นมามันก็ไม่ได้ คือมันไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีแต่ก็คือ ถ้าเปลี่ยนมันก็ให้มันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยเปลี่ยนนะคะให้เป็นไว้ทรงผมแบบสากลแบบฝรั่งจากนั้นนะคะก็ยกเลิกการนุ่งโจงกระเบน แบบว่าไม่เอาแล้วอะเอาแบบฝรั่งเลยดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ดูพัฒนาเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ให้สวมกางเกงขายาวแล้วก็ถุงเท้ารองเท้าด้วยนะคะ ต่อไปนะคะและในด้านของประเพณีการสืบสันติวงศ์เนี่ยพระรัชกาลที่5เนี่ยพระองค์ก็ทรงโปรดเกล้าให้ยกเลิกตำแหน่งพระมหาอุปราชที่มีมาแต่เดิมและทรงสถาปนาตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารขึ้นแทนนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย ตำแหน่งพระมหาอุปราชเนี่ยส่วนใหญ่บางทีก็จะเป็นพระมหากษัตริย์แต่งตั้งแต่คือจริงๆแล้วส่วนใหญ่เลยจริงๆเนี่ยก็จะเป็น นับจาก เขาเรียกว่าอะไร นับ นับจากโอรสนั่นแหละคือถ้าเกิดพระมหากษัตริย์มีพระโอรสอย่างเงี้ยก็จะแต่งตั้งให้เป็นพระมหาอุปราชได้แต่ว่าบางทีเนี่ยพระโอรสอาจจะยังเด็กหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมีพระมหาอุปราชที่เป็นคนที่เหมือนพร้อมที่จะ ยังไงอะสามารถขึ้นครองราชย์แทนได้ถ้าเกิดว่าพระมหากษัตริย์นั้นแบบไม่อยู่แล้วหรืออาจจะมีอะไรเกิดขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง เขาก็ยกเลิกเพราะว่าจริงๆแล้ว การสืบสันติวงศ์เนี่ยก็ต้องเป็นไปตามชาติตระกูลถูกไหมถ้าเกิดว่าพระมหากษัตริย์ มีพระโอรสพระโอรสก็ต้องขึ้นครองราชย์ต่อไปอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่างั้นไม่ต้องมีแล้วมหาอุปราชก็มีเป็นพระบรมโอสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารไปเลยดีกว่าก็คือเหมือนเป็นพระโอรสที่พร้อมที่จะขึ้นครองราชย์แทนอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ อ่ะต่อไป หัวข้อที่8เรื่องของพัฒนาการด้านความสัมพันธ์กับต่างประเทศ พัฒนาการด้านความสัมพันธ์กับต่างประเทศนะคะก็ แบ่งเป็นหัวข้อย่อยๆเนาะดังนี้อ่ะ ก็หนึ่งก็คือลักษณะความสัมพันธ์กับต่างประเทศในสมัยรัตนโกสินทร์ ก็จะมีความสัมพันธ์กับต่างประเทศเพื่อนบ้านในทวีปเอเชีย ถ้าในทวีปเอเชียเนี่ย เราก็ เป็นแบ่ง พี่สรุปเนื้อหาออกมาให้เป็นไปตามความสัมพันธ์ละกันถ้าเป็นความ